สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อาเซอร์ไบจาน วันนี้มากินอะไรบ้างคะ
กินอาหารญี่ปุ่น จากนั้นเราก็มากิน เขาเรียกว่าอะไรวะ
ชินาบอนดูสิ
ชินาบองดูชี
เหลือแต่ซาก
เออเราจะซากอาจจะมีเบิ้ลนะคะ
มาถึงไม่คุยกับใครเลยกิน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 
ก็มันแซ่บเวอร์
นี่ขนาดกินอาหารญี่ปุ่นมาแล้วนะ
นี่ขนาดจัดฟันนะคะ ถ้าไม่จัดฟันจะขนาดไหน
ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ ตอนนี้กินจนหน้าอ้วนตัวบวมหมดแล้วค่ะ
สวย คอนเซ็ปต์สวย
คิดถึงเมืองไทยไหมคะ
ไม่
คิดถึงคนที่อยู่ที่ไทยมากกว่าค่ะ
ชิว ชิวชิว
ตาย
ใครจะกินอะไรไม่สน คอนเซปต์สวย
เขาถามคิดถึงเมืองไทยไหม
อ้าวเหรอ ไม่
ผักแท้
บ๊ายบาย
มาดูดิก็คือไม่มาดูดิ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย